สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมพามาชมไอ้นั่นเด้อ ฝนตกฝนตกครับวันนี้ ฝนตกพยากรณ์อากาศฝนตกพายุเข้าวันนี้ ลงมาดูว่าผักเขือ ยังมีเหลืออยู่ครับผักเขือทำทันได้เก็บเลย ฝนตกฝนตกลงมาดูลายลองน้ำมันไหลน้ำไหลชำรุดเสียหายหมดแล้วอะผมว่า ทำไว้ นะครับน้องฝนตกดาวใส่โทรศัพท์ดาวด้วยครับตอนนี้ นะครับ โอเคมันยังดีอยู่ครับ พามาชมด้วยลองน้ำผมทำไว้นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเขาแกก็ให้ทำเอาแค่พอปนี่แหละครับ รางน้ำรองน้ำเขาแกทำแบบประหยัดประหยัดครับผมทำแบบนี้ง่ายๆครับทำง่ายๆแค่นี้แหละน้ำไหลเลย ทำสองรอบสามรอบครับเราไม่ยอมซื้อไม่ยอมเทปูนนะครับ ผมพามาดูเขาเด้อข้าวนานะครับข้าวนาออกนะเขากำลังเป็นขมเมาตอนนี้ครับ เขากำลังเป็นขมเมาแล้วตอนนี้ครับ ไก่เกียวทำขมเมาได้แหละผมว่าทำขมเมาได้แล้ว เขาก็ล่มแล้วครับ เขาล่มเขางาม ล่มหมดแล้ว ฝนตกเขาล่มแล้วนะครับเนาะมันมืดแล้วเด้อมันมืดหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ พาชมนาชมนาชมนามาดูนาฝนตกฝนตก ฝนตกมาดูนาครับฝนตกพามาดูนาครับผมนาเกาหลีครับผมอยู่บ้านไม่ทำนามาเกาหลีมาดูนาเกาหลีครับผม พาชมฝนตกนาครับนะ เขาหลมหมดเลยครับเพื่อน เขาหลมหมดเลย กูยาวหรือนานเลยละงูนหุ่นเลยเขาเสียหายหลายปีนี่ผมว่า เสียหายหลายแล้วปีนี้เขา หลายแล้ว นะครับเนาะ เขาลมเขาลมนาลม พามาชมนาฝนตกนะครับนี่ ยืดแบบแป๊บหนึ่งก่อน โอ้ไม่ได้อัดนะครับ มาเริ่มใหม่ พามาชมแตงครับแตงเนี่ยแตงไทยแตงไทยแตงกะทิไทยบ้านเฮานะครับแตงกะทิไทยเนี่ย แล้วก็ได้กินสุกมาแล้วครับ ครับฝนตกใส่โทรศัพท์ตาคนนี้อันตรายนะผม เปียกหมดเลยโทรศัพท์ ทุ่งนาข้าวฝนตกมานะ คือถอดบานฝนตกเนาะ ผมคือถอดบานแล้วผมชาวนาเนาะทุกเช้าก็ลงมาถ่ายรูปเล่นไปถ่ายวิดีโอไว้ดูนาช่วงมีฝนตก ในนาฝนในนาโทรศัพท์ผมเปียกเป็นฝนหมดแล้วตอนนี้ ครับ นะครับนะครับ มาชมทุ่งนาครับผมบรรยากาศนา เดินไปเรื่อยๆครับผมแล้วพากลับลงมาแล้วบัดนี้ เอาลงมาด้านล่างเอาลงมาเล่นลงมาดูลงน้ำด้วย หน่อยนึงครับผม ทัวเนี่ยกับปูไปไม่ต้องสนใจมันครับพักเร็วๆเลยครับปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่น้อย คนเก็บกินกันเนี่ย ได้กินอยู่ครับ ตรงนี้ก็ไปหมดแล้วท่านได้เก็บเลยมีเวลาเก็บแล้วครับ มีมากเลยครับ บรรยากาศฝนตก พามาชมฝนตกพายุเข้า รายงานสดๆวันนี้ครับข่าวจากเกาหลีใต้ครับผม โอเคนะครับ ดูฝนตกแล้วนะครับ โทรศัพท์ผมเปียกไม่ได้ครับนะ แต่ผมก็ถ่ายเอาบอกผมไม่ได้ถ่ายมือคลิปนะครับ โอ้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 ตกหลุมตกหลุม โอเคขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่รับสลับมาดูรับชมคลิปนี้นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คนทำงานต่างแดนเกาหลีใต้ล่าเงินวอนครับ มาล่าเงินวอนเกาหลีครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ